ตะกี้ได้ยินเสียงท่องปฏิจจสมุปบาท ท่องทุกวันไหม ท่องวันไหน ท่องวันที่อยากท่อง วันไม่อยากท่อง ท่องอะไรอ่ะ อิติปิโสก็ดี อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธใช่ไหม ท่องแล้วรู้ไหมคืออะไร รู้ไหมท่องอิติปิโสภควานะได้ประโยชน์อะไร ยิ้ม แต่ไม่รู้ <coughs> ทำไมท่องอิติปิโสภควาบทสรรเสริญพุทธคุณนั้นนะจะได้ประโยชน์ รู้ไหมว่าได้ประโยชน์เนี่ยประโยชน์มหาศาลเลยนะ ประโยชน์นั้นคือ ท่องแล้วเข้าใจ เข้าใจด้วยนะ ท่องด้วยเข้าใจด้วยแปลถูกด้วย คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือเข้าใจด้วย บุคคลนี้จะได้อะไร ได้ความรู้ รู้ว่าการศรัทธาอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้านะ ให้ศรัทธาอย่างนี้ ลักษณะของพระศาสดาคืออย่างนี้ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน ใครแปลไม่ถูกมั่ง แปลไม่ถูก เอาละสิแล้วท่องทำไมอ่ะ ท่องทำไม ท่องแล้วเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ แล้วท่องทำไมไม่สงสัยบ้างเหรอเวลาท่อง แล้วต้องท่องทำไมเนี่ย ท่องแล้วจิตคิดอะไร ท่องไปด้วยความเคยชิน จิตคิดอะไร คิดอดีตบ้างอนาคตบ้างใช่ไหม และเวลาท่องจะได้ความสงบได้จิตตั้งมั่นไหม ไม่ได้และจิตนั้นจะเป็นสมาธิไหม ปีติจะเกิด ได้ไหม จิตจะมีความสุขจิตจะตั้งมั่นจิตนั้นเมื่อไม่เป็นสมาธิเพราะไม่มีปีติไม่มีความสุขไม่จิตไม่ตั้งมั่น และตัวเองจะรู้ไหมว่าหลุดพ้น ไม่บอกหรอกไปหาเอาเองให้ขวนขวาย ขวนขวายนะ นี่คือลักษณะของพระศาสดาว่า ลักษณะของพระศาสดาคืออย่างนี้ พระองค์ตรัสในพระสูตรหนึ่งว่า พระสุคตคือใคร บทนี้แหละ ที่เป็นลักษณะของพระสุคตหรือพระศาสดา อิทะตถาคโตโลเกอุปัชชติก็ตามคือตถาคตเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ก็ตาม หรืออิติปิโสภควา ก็ตาม อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนนะ คือคุณที่พระองค์ตรัสว่าวิชาคืออะไร พระองค์ถึงพร้อมแล้วโดยวิชา ถึงพร้อมแล้วด้วยจรณะคือข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชา วิชาคืออะไร วิชาคืออะไร ความรู้ รู้อะไร รู้อริยสัจสี่ เห็นไหม วิชามีหลายแบบมากวิชาอย่างหนึ่งที่รู้อริยสัจสี่นี้คือ วิชาคืออาสวัคยญาณ ญาณให้ถึงความสิ้นกิเลสนั่นแหละคือการรู้อริยสัจสี่ แต่รู้อย่างอื่นก็มี รู้อะไรได้บ้าง รู้แล้วทำให้ตัวเองเหาะได้ก็มีหูทิพตาทิพก็มีอันนั้นก็ยังเป็นวิชาอย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่ วิชาที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะแต่รู้อริยสัจสี่จะสิ้นอาสวะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี ไปไหน ไปแล้วด้วยดีไปไหน ไปสู่นิพพานไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง รู้โลกรู้อะไร รู้ความจริงพระศาสดาตรัสว่าโลกคือกายนี้ เรียนรู้โลกก็เรียนกายนี้ รู้รอบในกายนี้ รู้รอบในกายที่ประกอบด้วยมหาภูตรูปทั้งสี่และ เวทนาสัญญาสังขาร รู้รอบเรื่องวิญญาณ รู้ทั้งหมดเนี้ย โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ เป็น ดัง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  <laughs> เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธา เทวมนุษสานังพุทโธภควา เห็นไหมทั้งหลาย ทั้งหมดเนี่ยพระองค์ตรัสว่านี้คือความหมายของพระสุคต หรือความหมายของพระตถาคต พระองค์ตรัสว่าพระสุคตคืออย่างนี้ วินัยของพระสุคตคืออะไร สุขตะวินโยสุขตะวินโยคืออะไร สุขตะวินโยคือ คำที่พระองค์แสดงแล้วไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง สาวก จะต้องเดินตามวินัยของพระศาสดาใช่ไหม วินัยของพระศาสดาคืออะไร คำทั้งหมดเลย ไม่ใช่สิกขาบทคือศีลพระอย่างเดียว แต่คำทั้งหลายของพระองค์นั้นเป็นวินัยคือสุขตะวินโย ที่เป็น ระเบียบวินัยของพระศาสดา คำสอนทุกคำ ทุกคำ เป็นระเบียบเป็นวินัย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินตามคำพระศาสดาทุกคำ น่ากลัวไหม ไอ้ที่ทำบ้างไม่ทำบ้างสวดบ้างไม่สวดบ้างเนี่ย <laughs> เข้าเรื่องเลยนะ พาเข้าเรื่องเลย คือมันควรจะถูกทุกวันนะควรจะสวดทุกวัน <coughs> คำคนอื่นอย่าไปสวดพระองค์ตรัสว่าสัจชายะคือคำสอนของพระองค์เนี่ย ที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี่แหละ ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นี่แหละ ใครก็ตามที่ ใคร่ครวญ ความหมายของการ ระลึก ถึงพระพุทธเจ้าในการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนี้เนี่ย รู้ว่าคุณสมบัติของพระองค์อย่างนี้ เมื่อเขาปฏิบัติธรรมไปเขาจะศรัทธามากขึ้นมากขึ้น และเขาจะเห็นว่า คำสอนของพระองค์ที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดที่เป็นพระธรรมของพระองค์เนี่ย จะต้องเดินตาม แล้วเขาจะเข้าใจว่า สาวกคือภิกขุในธรรมวินัยนี้ที่เป็นผู้ที่เดินตามคำพระศาสดามีอยู่ เดินตามและหลุดพ้น ถึงความทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ก็มีอยู่ และมีจริง อย่างนั้นเขาจะเชื่อละ <coughs> ศรัทธาสามอย่างเนี้ย บวกกับ การที่เรา กระทำคือประพฤติให้อยู่ในศีลห้าไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเนี่ย อิติปิโสนะภควานะสวากขาโตสุปฏิปันโนสามอย่าง <coughs> บวกกันแล้วแล้วก็ทำความไม่หวั่นไหวทั้งหมดเนี้ยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วด้วย ลักษณะทั้งหมดที่อยู่ใน บทสวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่เราเรียกกันนั่นแหละ แล้วเราประพฤติตามศีลห้าไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นี่คือองคุณของโสดาบันนะ เพราะฉะนั้นสวดอิติปิโสดีแล้วใช่ไหมดีแล้วนะ ทีนี้ ตะกี้ บอกว่าทำไมสวด ปฏิจจสมุปบาท บางวันสวดบางวันไม่สวด วันไหนไม่สวดประโยชน์น้อยวันไหนสวดประโยชน์มาก เพราะอะไร รู้ไหมว่าปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร ไปจนถึง เพราะอุปายะเพราะมีชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนนะ มันคือปฏิจจสมุปบาทที่เป็นสายเกิดแห่งทุกข์ เป็นความเกิดของทุกข์ทั้งหมด เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว คือสายดับ นั่นคือความดับทุกข์ ทำไมต้องสวด ทำไมต้องสัจชายะทำไมต้องท่องจำให้ขึ้นใจ เพราะคำทั้งหมดเนี่ยเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ดับยังไงอะ เบื่อหน่ายยังไงคลายกำหนัดอย่างไรดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน แค่ท่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันพาไปถึงตรงนั้นได้ยังไง รู้ไหม ไม่รู้อีกแล้ว ท่องกันก็ท่องกันนะแต่ยังไม่รู้ <coughs> ท่องปฏิจจสมุปบาทได้แล้วจะตามรู้ตามเห็นปฏิจจสมุปบาทได้ยังไง เราท่องได้ตามรู้ตามเห็นปฏิจจสมุปบาทได้ยังไง <coughs> เดี๋ยวนะ คิดว่าหลายคนน่าจะมี โสดาบัน ไม่มีโสดาบันบ้าง หนังสือโสดาบันคู่มือโสดาบันแหมหลบเชียว ไม่มีก็บอกว่าไม่มี ถ้าไม่มีก็จะคราวหลังมาจะเอามาแจก หรือมีแล้วก็ไม่แจก เนี่ย เล่มนี้ ท่องปฏิจจสมุปบาทได้ตามรู้ตามเห็นปฏิจจสมุปบาทด้วยนัยยะของอริยสัจสี่ ว่า นี้คือ ชาติ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นของชาติ นี้ความดับไม่เหลือแห่งชาติ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ นี้ภพ นี้อุปาทานนี้ตัณหา ไล่ไปจนถึงนี้สังขาร นี้คือสังขารนี้คือเหตุเกิดขึ้นให้ของสังขารนี้คือความดับไม่เหลือของสังขาร นี้คือทางให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือของสังขาร พิจารณาอย่างนี้ อะไรจะเกิดขึ้น เราย่อมรู้ว่าอะไรคือวิชชา อะไรคืออวิชชา เราใคร่ครวญปฏิจจสมุปบาทด้วยนัยยะอริยสัจสี่เราจะรู้ว่า เราเริ่มรู้อริยสัจสี่อะไรคือเหตุ อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะไรคือหนทางที่ต้องปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ โดยญาณวัตถุ44อยู่ในเล่มนี้ รู้จักปฏิจจสมุปบาทแล้วเข้าใจ ญาณวัตถุ44แล้ว รู้จักแล้วว่าอวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ วิชชาคือความรู้ในอริยสัจสี่ พระองค์จึงตรัสว่า เราและพวกเธอทั้งหลายเนี่ยที่ต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏไม่จบไม่สิ้นเนี่ย เพราะไม่รู้อย่างเดียว คือไม่รู้อริยสัจสี่ แต่ละวันแต่ละวันที่โยมใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันเนี่ย รู้ไหมอะไรคือความจริงจริงๆพวกเราทุกคนแสวงหาอะไรกันอยู่ เคยมาทบทวนถามตัวเองไหมว่า ทุกวันนี้แสวงหาอะไรกันแน่ อะไรที่ตัวเองแสวงหากันแน่ ทำงานด้วย แต่รู้จักความจริงด้วย เจริญทั้งทางโลกทางธรรมเอาไหม ต้องเอา ต้องเอาไม่ใช่จะเอาไม่ใช่ขอเอานิดหนึ่งไม่ได้ต้องเอา เพราะอะไร ผู้หญิง ไปบวชในพุทธศาสนา เดี๋ยวนี้บวชได้ไหม บวชถึงบวชได้จะลำบากไหม ใช้ชีวิตลำบากใช่ไหม แล้วถ้าไม่บวชใครจะเลี้ยงอ่ะ ถ้าบวชแล้ว ปัญหามันจะเกิดได้อีกไหม ก็ได้ ผู้ชาย ดันไปมีครอบครัวสมมติทิ้งไม่ได้ จะทำไงอ่ะ ภาระจำยอมมันก็ต้องปฏิบัติอ่ะ คนมีความตายอยู่แล้วแท้ๆเนี่ยยังแสวงหาความตาย คนมีความเกิดอยู่แท้ๆยังแสวงหาความเกิด มีความแก่ ก็ยังแสวงหาความแก่ความเจ็บไข้มีอยู่ ก็ยังแสวงหาความเจ็บไข้อยู่นั่นแหละ เพราะไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อะไรคือทางให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทำไมถึงบอกว่าพวกเราไม่รู้ แค่รู้นิดเดียว รู้นิดเดียวรู้ว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อะไรคือทุกข์ คิดอะไรไม่ทุกข์มั่ง ความคิดใดไม่ทุกข์มั่งมีไหม ตอบให้ฟังหน่อย วันไหนคิดถึงเรื่องสุข อยากคิดถึงเรื่องสุขนานๆมันนานได้ตามที่ปรารถนาไหม อยากให้มันอยู่ทุกข์ไหม คิดถึงเรื่องทุกข์ อยากผลักมันออกไปตอนนี้เลยไม่อยากคิด ทำได้ไหม วันนี้รู้สึกสดชื่นสบายสบายอยากอยู่เป็นอุเบกขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ไปใช่ มีวิธีไหมที่จะทำให้เรื่องพวกนี้ มันไม่ต้องเกิดขึ้นกับเรา มีวิธีไหม ฮะ เกิดมาแล้วว่าจะให้ทำไงอะทีนี้ ใช่ไหม มัดมือชกกันเลยเนี่ยเกิดมาแล้วจะให้ทำไง เกิดมาแล้วจะทำอย่างไรให้มันทำให้ได้อย่างนี้ว่า ถ้าสมมติใครก็ตามนะ ประสงค์จะคิดเรื่องอะไรก็คิดแต่เรื่องนั้น ไม่ประสงค์จะคิดอะไรก็ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นเลย ถ้าทำอย่างนี้ได้เอาไหม ควรจะเอาควรจะเอา ไม่ต้องมาพยักหน้าเลย ให้มันเต็มปากเต็มเสียงหน่อยเอาค่ะเอาครับ ให้มันหนักแน่นมั่นคง ฉันจะเอา ผมจะเอา บุคคลเนี้ยตั้งใจว่าจะคิดแต่เรื่องนี้ก็จะคิดแต่เรื่องนี้ ตั้งใจว่าไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลยทั้งชีวิตก็ไม่ต้องคิด ก็คิดซะแล้วว่ายากอะ คิดซะแล้วว่ายากมีแต่ความลังเลสงสัยว่ามันยาก จะเริ่มต้นปฏิบัติหรือยัง ยัง เพราะคิดซะแล้วกำแพงมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วจะได้รู้ไหมว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะไรคือทางให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ถ้าใครก็ตามมารู้ทางให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เขาจะรู้จักทุกข์ไหม ต้องรู้จักละเพราะเขารู้ทาง เขาจะเมื่อเขารู้ทางให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เขาจะรู้ไหมว่าอะไรเป็นเหตุ แล้วเขาจะรู้ความดับไปไหม มรรคแปด ทางเดียว ท่องได้หมดเลยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา เหมือนท่องอิติปิโสตะกี้เลยเหมือนท่องปฏิจจะเลย สัมมาทิฏฐิปฏิบัติยังไง สัมมาสังกัปปะปฏิบัติยังไง วันนี้บอกสองข้อ บอกแค่สองข้อเนี่ยทำความเป็นอริยบุคคลได้เลย ประสงค์จะคิดเรื่องใดก็คิด ไม่ต้องคิดเรื่องใดอยากไม่คิดเรื่องใดไม่ต้องคิด ทำได้ บุคคลเจริญสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ พวกเราเคยมีความรู้ใช่ไหมว่า มรรคแปดสองข้อแรกสงเคราะห์เข้ามุม ปัญญา ใครก็ตามทำสองข้อนี้ให้มากทำสองข้อนี้ให้เจริญ แล้วบุคคลนี้ ประกอบแล้วด้วย กายคตาสติหรืออานาปานสติ บุคคลนี้จะประสงค์ว่าจะตรีตรึกคือนึกคิดเรื่องใดก็ประสงค์แต่จะนึกคิดเรื่องนั้นได้ ไม่อยากคิดเรื่องอะไรก็ไม่ต้องคิดได้ ทำแค่สองข้อแรกเท่านั้นเอง เขาได้เป็นอริยบุคคลแล้วถ้าประกอบพร้อมแล้วด้วยอานาปานสติหรือกายคตาสติ เขาจะแทงตลอดซึ่ง ทำอันไม่กลับกำเริบอีกต่อการไม่นานนัก ไม่นานนักขนาดไหนพระองค์ตรัสว่า บุคคลมีความเพียรแค่นี้7 วัน 7 เดือน 7 ปี ไม่เกิน7 ปี ทุกคนสามารถเป็นโสดาบันสกทาคามีหรืออนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ได้ ไม่เกิน7 วัน 7 เดือน 7 ปี ทุกคนด้วย เอาไหม ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วต้องทำงานทำการ อีกเอาไหม ถ้าทำอย่างนี้แล้วต้องตายเอาไหม บอกเองนะ ไม่ได้มาชวนให้ตายนะ แต่ชวนให้ไปหลุดพ้น <coughs> สัมมาทิฏฐิมีสองอย่าง ที่พระองค์ตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรคอย่างหนึ่ง วันนี้จะไม่บอกเรื่องสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ แต่จะบอกว่าสัมมาทิฏฐิของพระอริยะนี้เขาทำกันอย่างไร สัมมาทิฏฐิของพระอริยะคือปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ความเห็นชอบ5 อย่าง ปัญญาเราจะทำยังไง ปัญญาคือการเห็นอริยสัจสี่ ปัญญินทรีย์คือ การเห็นอริยสัจสี่ ปัญญาพละคือการใคร่ครวญอริยสัจสี่และได้กำลังแห่งปัญญา ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์คืออะไร การใคร่ครวญสอดส่องธรรมทั้งหลายของพระศาสดา เห็นไหมปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละธรรม วิจยะสัมโพชฌงค์ ความเห็นชอบคือองค์ของความเห็นชอบคือสัมมาทิฏฐิเอง อินทรีย์แห่งปัญญาคือปัญญินทรีย์เราจะสร้างยังไง อินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ห้าอย่าง ศรัทธาวัดกันที่ไหน เห็นไหมพวกเรายังศรัทธากันไม่เป็นเลย ศรัทธาวัดกันที่โสตาปฏิยังคะสี่ คือศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และ ทำศีลห้าให้ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ถ้าศีลห้าเรายังขาดทะลุด่างพร้อยศรัทธาเราเต็มหรือยัง ยัง ไม่เชื่อจริงนี่ ยังเชื่อว่าผิดศีลนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ยังพอเป็นไปได้ยังพอทำได้ ศีลแปลว่า ศีลแปลว่าปกติ คนที่ประพฤติศีล ไม่สมบูรณ์ไม่ ขาดทะลุด่างพร้อยแปลว่า <laughs> ไม่ปกติเพราะอะไร คนปกติเขาวิ่งไล่ฆ่าสัตว์ทุกตัวไหม ไล่ลักทรัพย์ของคนอื่นทุกครั้งที่เห็นไหม เห็นผู้หญิงเห็นผู้ชายสวยๆหล่อๆประพฤติผิดในกามหมดเลยเอาไหม โกหกมันตลอดเวลาเลย กินเหล้ามันทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา คนปกติเขาทำกันไหม ไม่ทำ เพราะฉะนั้นใครไปทำเข้าเป็นคน <laughs> เพราะฉะนั้นเราควรทำตัวเป็นคนปกติมั่ง ปกติทางโลกของเขาก็ทำกันปกติไม่ใช่ความเห็นของพระศาสดา พระศาสดาตรัสว่าความเห็นของพระองค์เนี่ย คือศีลห้าต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย โสตาปฏิยังคะสี่วัดกันอย่างนี้นี่คือศรัทธา วิริยะความเพียร ความเพียรวัดกันที่ไหน สัมมัปปทานสี่ อยู่ในองค์เดียวกันเลยกับสัมมาวายามะ บุคคลเนี้ยอกุศลไม่เกิด เขาจะถ้าอกุศลยังไม่ได้เกิดกับเขาเขาจะปลูกความพอใจ พยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ ที่จะไม่ให้อกุศลเกิดคือไม่ให้ผิดศีลเลยก็ได้ ปลูกความพอใจที่จะประพฤติศีลให้ดี มีความพยายามในการประพฤติศีลให้ดี ปลูกความพอใจสร้างฉันทะก่อนพยายามปรารภความเพียร ประคองจิตดีๆนะใครชักชวนไปไหนก็ ชวนไปกินเหล้าก็รอก่อนรอก่อนใครควรดูให้ดีก่อน ชั่งใจก่อน ปลูกความพอใจพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ดีๆที่จะไม่ให้ศีลเราขาดทะลุด่างพร้อย นี่ สัมมาวายามะข้อแรก ข้อที่สอง ถ้าอกุศลมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ ให้ปลูกความพอใจลงไปอีก พยายามอีกปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ที่จะ ละอกุศลธรรมนั้นให้ได้ เมื่ออกุศลธรรมละไปแล้ว เขาจะปลูกความพอใจใหม่ลงไปพยายามใหม่ปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ใหม่ที่จะ ยังอกุศลธรรมให้เกิด เมื่อ ยังกุศลธรรมให้เกิดเมื่อกุศลธรรมเกิดขึ้นแล้ว เขาจะเพิ่มความพอใจลงไปอาศัยศรัทธานั่นแหละอาศัยความเพียรนั่นแหละปลูกความพอใจเพิ่มลงไปพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ที่จะละ ที่จะทำกุศลธรรมนั้นให้เจริญงอกงามไพบูลย์เต็มรอบ แค่รู้ว่าสัมมาทิฏฐิเป็นอะไรอย่างนี้ รู้ว่าสัมมาสังกัปปะเป็นอะไรอย่างนี้ รู้ว่า สัมมากัมมันสัมมาวาจาไม่โกหกไม่คำหยาบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อ รู้ว่าสัมมากัมมันตะคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม รู้ว่าสัมมาอาชีวะคือเรากำลังประพฤติสัมมาอาชีวะอยู่ ไม่มีอาชีพผิดห้าอย่าง ไม่ค้าสัตว์ไม่ค้าเนื้อสัตว์ ไม่ค้ายาพิษไม่ค้า อะไรอีกอย่างจำไม่ได้แล้วก็ไม่ค้าอาวุธ ใช่ไหมห้าอย่างนี้เราจะไม่ประพฤติเราก็เห็นอยู่ว่า ไอ้ทั้งหมดเนี้ย เราประพฤติอยู่ในเรื่องของสัมมาอาชีวะอยู่ เมื่อบุคคลนี้เห็นอยู่อย่างนี้เนี่ย สัมมาทิฏฐิย่อมประกอบพร้อมในเขา เขาย่อมมีอะไรอีก เขามีความพอใจที่จะละมิจฉา มรรคทั้งหมด เขามีความเพียรที่จะเข้าถึงสัมมามรรคทั้งหมด คือความเพียรเข้าถึงสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัม